กีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับทีมนักเตะปลาทูคะนองสมุทรสงครามFC ทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับก็เปิดบ้าน พบกับทีมพลังเอ็มโอสถสภา 150 สระบุรีทีมอันดับที่8ของตารางโดยในเกมนี้เจ้าบ้านมีน้าช่วยสมชายชมชุมกุนซือใหญ่กลับมาคุมทีมข้างสนามเป็นครั้งแรกแบบเป็นทางการครับ หลังจากที่โบกมือลาทีมไปเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วครับเริ่มเกมนาทีที่34เลียงกุ๊กนะครับเปิดบอลเข้าตรงกลางบอลฉลับแนวรับของทางฝั่งโอสถก่อนที่นภัทรนงสุปกรณ์ครับจะโหม่งเข้าไปครับจังหวะนี้ ถึงวันก่อนทางชัยชัยบุตรพรหมนายทวารของทางโอสถนะครับ ซึ่งประตูนี้ก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับก่อนที่จะช่วยให้สมุทรสงครามFC นั้น เอาชนะนัดแรกในรอบหลายเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เอาชนะทางโอสถสภา 150 สระบุรีไป 1-0 ครับเก็บ3แต้มประเดิมการคุมทีมของน้าช่วยได้สำเร็จนะครับ น่าจะประตูที่2นะครับเกมนี้เล่นได้ดีมากนะครับเล่นได้ดีกว่าตอนที่โค้ชตั้มวรวชิตแต่วันนี้เราคุมเยอะเลยทีเดียวสำหรับสมุทรสงครามชุดของน้าช่วยนะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันครับมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนิดหน่อยครับจากการปะทะคารมกันของแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับซึ่งตามรายงานมีการแจ้งว่าแฟนบอลของเจ้าถิ่นบางคนได้ใช้ ระเบิดปิงปองขว้างเข้าใส่แฟนบอลโอสถด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วยังพกปืนเข้ามาในสนามแต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ซึ่งทางทีมงานของสมุทรสงครามก็ได้กล่าวขอโทษและรับปากว่าจะปรับปรุงมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของสนามให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ